สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพี่น้อง FC ครับ ก็วันนี้มาเจอกันวันที่6ธันวาคมครับพี่น้องครับ วันนี้จะมาปลูกชวนชมสักต้นหนึ่งพี่น้องเป็นรากตะขาบนะครับสายพันธุ์ยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์นะครับ ที่ผมทดลองทำดู วันนี้จะลองปลูกดูพี่น้องครับว่ารากมันจะเดินดีแค่ไหนนะครับสำหรับชวนชม ที่จะเอาไว้ทำต่อนะครับแต่ ผมมาทำรากตะขาบพี่น้องนะครับ แล้วก็จะพาพี่น้องไปดูชวนชมที่เรา ลงปลูกได้สักพักหนึ่ง ปรากฏว่ารากนิ่ม ลำต้นนิ่มนะครับ มันเป็นเพราะอะไรพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันพี่น้องครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะปลูกชวนชมต้นนี้ก่อนพี่น้องครับนี่ เอามา ทาปูนแดงละพี่น้อง นะครับร่องรอยบาดแผล7 เส้นพี่น้องครับชวนชมต้นนี้7 เส้นนะครับเป็นชวนชมที่สูงมากๆ จะปลูกเอาก่อนพี่น้องครับ <coughs> เป็นรากตะขาบพี่น้องครับ รากตะขาบแบบวิธีนี้พี่น้อง ถ้าจะทำนะครับ แนะนำว่าให้ชวนชมของเรา ต้นขนาดกระป๋องกาแฟนะครับหรือ กระป๋องเบียร์นะครับพี่น้องครับมันจะง่ายต่อการทำ และเราสามารถ บังคับ ให้รากมันออกตามใจชอบของเราได้นะครับการทำรากตะขาบพี่น้องครับ แบบนี้เราสุ่มเอาพี่น้องครับเราสุ่มนะครับนี่ เป็นการสุ่มรากนะครับพี่น้อง เราไม่ได้มาร์กไว้เราไม่ได้บังคับว่าจะให้เขาเกิด ตรงไหน เราไม่ได้เลือกว่าเราจะเอารากกี่เส้นนะครับอันนี้เรา ตัดออกไปพี่น้องครับตัดออกไปเลือกเอานะครับ แต่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะต้องให้ชวนชมของเรา โตเท่ากระป๋องกาแฟหรือกระป๋องเบียร์นะครับพี่น้อง หรือใหญ่กว่านั้นนะครับ ถ้าเราจะ บังคับหรือเลือกรากให้มันเกิดตามใจชอบของเรานะครับ เราจะเอา10 เส้นเราก็ทำ10 เส้นให้มันเกิด10 เส้น ที่เหลือเราตัดทิ้งนะครับอันนั้นง่ายพี่น้องง่ายนะครับ กระถาง8 นิ้วพี่น้องจะทดลองปลูกในกระถาง8 นิ้วดูนะครับ <coughs> ก็จะสูงประมาณนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะตัดรากก่อนพี่น้องรากมันยาวนะครับ รากยาวแบบนี้ก็ตัดทิ้ง ผมจะตัดให้มันเท่าๆกันกับเส้นที่มันสั้นที่สุดนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้องครับ ผมใช้ โฟมรองก้นกระถางนะครับ ก็วิธีผมแหละพี่น้องนะครับโฟมรองก้นอย่างเดียว แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยละลายช้านะครับ เมื่อได้แบบนี้ก็ปลูกเลยพี่น้องครับปลูกเลยเพราะว่ารากผมตัดให้มันเท่ากันแล้วพี่น้อง เหลือไว้2ข้อนิ้วมือเองพี่น้องครับ ความยาวนะครับ เดี๋ยวปลูกกันพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปดูชวนชมที่ รากนิ่ม ลำต้นนิ่มนะครับ วางมันตรงพี่น้องนะครับเอาไม้มาเสียบ รอบๆเอาไว้ค้ำต้นไม่ให้มันล้มนะครับก่อนที่เราจะมาดัดรากให้มันตรงนะพี่น้องครับ แล้วก็เอาปุ๋ยใส่พี่น้องปุ๋ย ละลายช้าล่อรากนะครับ แล้วก็กลบด้วยดินปลูกของเราเหมือนเดิมนะครับ ครับผมพี่น้องครับ ชวนชมต้นนี้พี่น้อง เนื่องจากว่ามันสูงพี่น้องครับต้นเล็กมันสูงนะครับ รากเล็ก มันจำเป็นที่จะต้องมีเชือก มามัดลังเอาไว้นะครับพี่น้องครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลำต้นมันล้มนะครับพี่น้อง เราเอาไม้ไปค้ำไว้อย่างเดียวไม่ได้พี่น้องครับจะต้องมีการรั้งด้วยนะครับเอาเชือกมารัด เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยมาล่อรากพี่น้อง เสร็จแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาดินมากลบนะครับเอาดินมาใส่พี่น้อง เอาดินกลบลงไปเลยพี่น้องครับ ไม่ต้องไปโชว์รากนะพี่น้องไม่ต้องไปโชว์รากนะครับกลบไว้เลยนะครับ นี่ครับผมพี่น้องครับ เป็นชวนชมส้มจิ๋วนะครับพี่น้อง หลังจากที่ปลูกไปสักพักหนึ่งพี่น้องครับ <coughs> ไม่สักพักหรอกเป็นเดือนเลยพี่น้องนะครับ ปรากฏว่า รากนิ่มพี่น้องครับรากนิ่มใบไม่มาเลยนะครับใบไม่มา รากก็นิ่มอย่างเดียวนะครับ หลังจากที่ผมเอามาให้ดู3 วันก่อนนะครับ ผมก็เข้าร่มไว้พี่น้องนะครับเอาเข้าร่มไว้ <coughs> พักฟื้นไม้พี่น้องเอาเข้าร่มไม่ต้องให้โดนแดดนะครับ นี่ก็จะเอาเข้าร่มไว้ น่าจะหลายวันอยู่พี่น้องครับนี่ก็ผ่านไป3 วันแล้วนะครับ ไม้เริ่มเขียวแล้วพี่น้องครับเริ่มกลับมาสมบูรณ์นะครับรากเริ่มจะไม่นิ่มแล้วนะครับ เท่าที่ผมดูพี่น้องครับผมมานั่งเอาไม้นี่เขี่ย ดูปลายรากที่เราล็อกไว้ บางเส้น <coughs> มันไม่ฝังดินพี่น้องครับ มันแหงนขึ้นฟ้านะครับมันแหงนขึ้นฟ้าโดยเฉพาะ ราก ตรงที่มันนิ่มพี่น้องครับตรงที่มันนิ่มนะครับ และอย่างที่สองพี่น้องครับ ดินมันชื้นนะครับ ดินชื้นอย่างเดียวพี่น้อง ปลูกแล้วนะครับ ดินมันชื้นพี่น้องครับนี่ ขนาดผมมาเข้าร่มไว้3 วันพี่น้องครับ ความชื้นของดินนะครับไม้อยู่กับดิน รากไม่เดินนะครับรากมันไม่เดินพี่น้อง <coughs> ดินไม่ยอมแห้งให้นะครับ <coughs> ดีนะครับพี่น้องครับเราไม่ได้ไปรดน้ำบ่อยนะครับหลังจากที่เราคอยสังเกตดูไม้เรานะครับพี่น้อง รากแหงนขึ้นฟ้าพี่น้องครับล็อกรากไม่ดีนะครับ ไม่มีรากโผล่ขึ้นมาเลยพี่น้องรากไม่แตกให้เลย รากไม่เดินเลยนะครับ และดินชื้นเกินไปพี่น้องดินมันชื้น นี่ขนาดไม่ได้รดน้ำนะพี่น้องครับนี่ ไม่ได้รดน้ำเลยพี่น้องนะครับ จะมองเห็นเลยดินมันชื้นพี่น้องครับนี่ ปลายรากนี่ ไม่ยอมฝังดินพี่น้องครับไม่ทิ่มลงดินนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราปลูกรีบหรือเปล่า ผมก็ใช้วิธีนี้พี่น้องครับเอาเข้าร่มนะครับยกมาเข้าร่มไว้พี่น้อง ไม่ต้องไปรดน้ำนะครับเอาเข้าร่มไว้ เดิมทีเขาบอกจะต้องเอาไว้ประมาณ10 ถึง 15 วันนะครับ เอาไว้ในร่มเลยพี่น้องครับเพื่อดู อาการของ ยอดมันนะครับจะมีใบมาไหมนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ดินแห้งแล้วพี่น้องครับดินเริ่มแห้งแล้วนะครับ <coughs> ให้ดินแห้งก่อน เราถึงจะรดน้ำพี่น้องครับแล้วออกแดดนะครับ ตอนนี้รากเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับพี่น้องครับเริ่มไม่นิ่มแล้วพี่น้องนะครับ วิธีนี้ก็โอเคเลยนะครับ เมื่อ เอาชวนชมลงปลูกแล้วพี่น้องครับรู้สึกว่า รากมันนิ่มนะครับ ใบไม่อยากจะมาก็วิธีนี้พี่น้องครับยกมา เกี่ยดินออก นะครับเอาหน้าดินออกเช็คดูรากมันนะพี่น้อง แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อน 10-15 วันนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ได้3 วันแล้วพี่น้องรากเขียวแล้วรากเริ่มเขียวแล้วครับ โดยที่ไม่ให้โดนแดดเลยนะครับ เหมือนการพักฟื้นไม้นะครับเหมือนที่เราซื้อไม้มาพี่น้องครับไม้เดินทางนะครับ เราปลูกเสร็จ เอาออกแดดเลยก็โอกาสที่มันจะ นิ่มมีสูงเหมือนกันนะครับเวลาเราสั่งซื้อไม้นะครับไม้เดินทางมากว่าถึงเราพี่น้องนะครับ เวลาปลูกก็ต้องเอาไว้ในร่มก่อนนะครับ เป็นการพักฟื้นไม้พี่น้องพักฟื้นไม้นะครับ อันนี้ก็ ผมก็ เอาไม้ ล็อกรากใหม่พี่น้อง ล็อกราก ปลายรากผมทิ่มลงดินเลยพี่น้องครับทิ่มลง รากเส้นไหนที่มันแหงนขึ้นมาพี่น้องครับผมก็ล็อกใหม่นะครับล็อกใหม่ จะสังเกตเห็นเลยนะครับ พี่น้องครับนี่รากมันเริ่มเขียวแล้วพี่น้อง กลับมาเขียวเหมือนเดิมแล้วนะครับ ผม ก็เอาไว้ในร่มต่อไปพี่น้องครับสำหรับส้มจิ๋วนะครับ ไม่นิ่มแล้วพี่น้อง อาการดีมากเลยพี่น้องครับแค่3 วันนะครับ ก็มีแดดส่องมาบ้างพี่น้องครับแต่แดดมันไม่ได้โดนหรอกมันมีแสงผ่านมานะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปให้น้ำมันพี่น้องนะครับ อันนี้ผมก็เกี่ยวออกแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะกลบไว้นิดนึงพี่น้องเดี๋ยวรากมันจะเสียนะครับ บางทีหนูก็มากินพี่น้องครับ ชวนชมที่บ้านนะครับหนูมากัดเล่นพี่น้อง ขมก็ขมนะครับก็ไม่รู้จะมากัดเล่นทำไมพี่น้อง ลองดูพี่น้องครับนะต้นไหนที่มันนิ่มพี่น้องครับสังเกตว่า ใบไม่มานะครับ รากนิ่มแล้วเอามาเข้าร่มไว้พี่น้องครับ ดูอาการสัก3 วัน 4 วันก่อนนะครับ มันก็เป็นกันทุกคนแหละพี่น้องครับ ไม่ได้เป็นเฉพาะเรานะครับสำหรับชวนชมแต่ละ ท่านนะครับ โอกาสที่มันจะเน่า มีทุกสวนนะครับพี่น้องครับมีทุกสวน นะครับไปแล้วครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ